สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะ พี่โอก็จะ มาเขาเรียกอะไรอะ เห่อหรือเปล่า ไม่รู้เห่อหรือเปล่า เพราะว่าไปงานสหพัฒน์ group มานะคะ ที่ ศูนย์สิริกิติ์นะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาไปสองวันค่ะ จริงๆแล้วตั้งใจจะไปวันเดียว แต่ เหมือนกับติดใจอ่ะต้องไปวันที่สองนะคะ ไปงานสหพัฒน์นะคะ ถ้ามีต้องจำกัดงบนะ มี ห้าพันก็จะหมดห้าพันก็คือพี่โอก็เอางบไปแค่พันหนึ่งกะว่าเออซื้อก็จะซื้อแค่ไม่เกินพันหนึ่งนะคะ อันนี้ไม่รวมถึงอของใช้จำเป็นอของอุปโภคบริโภคต่างๆอะไร หลายๆอย่างนะคะก็ก็ไม่รวมนะเฉพาะเครื่องสำอาง สินค้าฟุ่มเฟือยนะจริงๆเครื่องเครื่องสำอางนี่มันเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยนะคะแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นที่ผู้หญิงจะต้องใช้จะต้องสวยนะคะทีนี้งานสหพัฒน์เนี่ย ครั้งนี้เขาจัดเป็นครั้งที่สิบหกก็ พี่โอไปทุกปีแต่ว่า ทุกปีที่ไปอ่ะจะไปวันเสาร์แล้วคนมันเยอะมากแต่ทีนี้ ตอนที่ไปอ่ะไปวันศุกร์คนมันก็รู้สึกว่าคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ตัวเองสามารถเบียดเข้าไปหาซื้อของได้แต่ น่าเสียดายที่พอเจอของแล้วแบบถูกใจก็จะยังไม่ซื้อก็คือเออเดินเดินดูก่อนบางทีเออคนมันเนื่องจากว่าคนมันเยอะแล้วพี่โอมีลูกเล็กไงคะก็เลยอืม ไม่สะดวกที่จะเดินกลับไปเอานะก็เลยเอออ่ามามาซื้ออีกทีวันอาทิตย์ก็บางทีของที่เราอยากได้ก็หมดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ก็ อืมก็ไม่เป็นไรซื้อเท่าที่มีนะคะวันแรกที่ไปอ่ะหมดไปสามร้อยห้าสิบบาทไม่ถึงพันอุ๊ยดีใจมาก ก็ ส่วนใหญ่ไปซื้อของยี่ห้อชีเน่จริงๆแล้วอ่ะ สหพัฒน์มันก็มีสินค้าหลายๆอย่างมีทั้งเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าอะไรของกินของใช้มีหมดนะคะคิดว่าหลายคนคงจะเคยไปอ่ะนะ เอ่อ แต่ว่าทำไมถึงส่วนใหญ่จะซื้อของชีเน่เพราะว่ามันมันมันถูกใจอะนะมันอันเล็กกระจุมกระจิ๋มมาดูกันเลยดีกว่า อ่าของแพงของแพงขึ้นมาหน่อยก็มีอย่าง บี เอส ซี หรือ เอ็ม ที ไอ หรือ อาร์ ที อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็มีอยู่นะเท่าที่เดินเจอนะคะ ก็มาดูก่อนเลยอันแรกนี่ก็ คือ วันวันแรกที่ไปใช่ไหมหมดสามร้อยห้าสิบวันที่พอวันอาทิตย์ไปอีกทีก็หมดแค่สองร้อยแปดสิบบาทเองก็ยังไม่ถึงพันดีใจมากเลยจริงๆอ่ะพูดหลายครั้งแล้วนะว่าปีนี้คงจะไม่ซื้อแล้วล่ะแต่พอไปเห็นมันก็อยากจะตุนนะนะคะอยากจะเก็บ ก็อยากจะซื้อฝากญาติพี่น้องด้วยบางทีอะไร อยากจะซื้อฝากนะเห็นมันถูกดีนะคะก็ถูกกว่าท้องตลาดทั่วไปอ่ะนะอันแรกเลย เป็นแป้งที่พี่โอบอกว่าชอบมากก็คือแบบรุ่นเนี้ย ปกปิดค่อนข้างดีแบบ oil free นะครับปกปิดนานถึงสิบสองชั่วโมงแล้วก็คุมมัน นะพี่โอชอบมากๆตัวนี้มันก็เป็นตลับ refill นะคะ ตอนแรกอ่ะวันอาทิตย์น่ะกะตั้งใจจะไปตุนตัวนี้มา มันหมด ก็เลยได้อีกตัวหนึ่งมา ซื้อสี ซี สอง มา อันเนี้ยมันก็ไม่มีกระมันไม่มีกระจกนะ ปริมาณมันก็แค่เก้ากรัมเอง ไม่มีกระจกก็ก็ไม่เป็นไรเราไปหาใช้เองของเราได้นะคะ คือชอบตรงที่ว่าเคยใช้แล้ว ชอบที่ว่ามันปกปิดดีแล้วก็คุมมันแล้วก็เกลี่ยง่ายมันนุ่มนะคะ ก็เอ่อไม่รู้สิใช้แล้วชอบไม่รู้คนอื่นเคยใช้แล้วเป็นยังไงไม่รู้นะคะ ก็บอกได้มีป้องกันแสงแดดนะคะ พี เอ บวกบวกบวกสองตัวกันแดดได้ยี่สิบห้าเท่านะคะ ตัวนี้มันเดี๋ยวดูในใบเสร็จก่อนเวลาซื้อก็จะเก็บใบเสร็จมาอย่างเงี้ยเอ่อหกสิบห้าบาท ตัวเนี้ยเก้ากรัมหกสิบห้าบาทนะคะ ก็เอ่อคิดว่าปีหน้าถ้ามาเอ่อถ้าเขาจัดอีกก็จะไปไปซื้อมาอีกนะคะ ก็ก็ชอบนะหกสิบห้าบาทเอง แต่ราคาทั่วไปในท้องตลาดไม่รู้นะคะว่าเขาขายเท่าไหร่ และทีนี้อีกตัวหนึ่งก็เอ่อตลับละสามสิบห้าบาท เป็นแป้งผสมรองพื้นเหมือนกันของชิเน่นะ Intelligent Bio Protector นะคะ ที่ว่าที่เคาน์เตอร์ไม่รู้มันยังมีขายอยู่ไหม เดี๋ยวแกะให้ดู ตัวนี้มีกระจกแล้วก็ปริมาณมันก็ไม่เยอะ สี่จุดหก กรัมนะคะ แต่ว่ามันแพ็กเกจจิ้งมันมันดูดีอ่ะ <laughs> มีกันแดดแล้วก็ พี เอ สองบวกนะคะ เอส พี เอฟ ยี่สิบห้านะคะ มีกระจกแล้วก็มีพับ มีฟองน้ำ เดี๋ยวดู มีกระจกตรงนี้ กระจกมันจะอยู่ตรงนี้ นี่ น่ารักกุ๊กกิ๊ก น่าพกพานะ ตัวนี้ลอง เอ่อ ยัง ยังไม่ได้ลองแต่ว่าก็ไปลองที่เคาน์เตอร์ที่เขาเอามาขายนะคะ ก็ไม่รู้ว่าไม่เคย ไม่เคยลองใครเคยใช้บอกด้วยนะรุ่นเนี้ย เอ่อ รุ่น Intelligent เนี่ย ของชีเน่นะคะ สามสิบห้าบาทเองอะ จริงๆอะ เอ่อ พี่โอก็เดินดูนะ เดินถามว่ามัน มันใช้ได้กี่ปี อีกกี่ปี เพราะว่ากลัว กลัวเขาเอามาขายตอน เอ่อ เอาของหมดอายุมาขายก็ถามเขาบอกว่าใช้ได้อีกสองปี คือของแบบกระจุ๋มกระจิ๋มอย่างเงี้ย ของอย่างละเล็กละน้อย พี่โอใช้แป๊บเดียวก็หมดค่ะ ไม่ ไม่นานหรอก แล้วก็ดูจาก เอ่อ ปริมาณมันน้อยนะ แล้วก็ดูวันผลิตของเขานะคะ ก็เพิ่ง เพิ่งผลิตได้ไม่นานก็โอเค น่าเชื่อถือ น่าเชื่อถือก็เลย เขาคงไม่เอาของที่หมดอายุหรือใกล้หมดอายุมาขายนะ เพราะเขาก็คงรักษาชื่อเสียงของเขานะคะ ทีนี้มาอีกตัวหนึ่งก็คือมัสคาร่าของชีเน่นะ คือไปวันสุดท้ายอาจจะยิ่งถูกมาก คือวันแรกที่ไปนะคะ วันศุกร์ที่พี่โอไปนะ อันเนี้ยอันละห้าสิบบาท สองอันร้อยหนึ่ง แต่วันสุดท้ายวันอาทิตย์ที่ไปก็คือตกอันละยี่สิบห้าบาท เหมือนกับว่าเขาจะโละ โละของเก่าทิ้งอ่ะ ก็คือจะรีบ รีบขายแล้วจะรีบกลับหรือยังไงก็ไม่รู้ แต่ว่าคือสองอันเนี้ยห้าสิบบาท เป็นรุ่นที่ ในเคาน์เตอร์ก็ยังมีขายอยู่ ราคาเต็มมันเท่าไหร่ในนี้เขาบอกว่าหกสิบเก้าบาทนะรวมภาษีแล้วแต่ว่าเขาไปขายอ่ะ ที่งานสหพัฒน์นะคะแค่อันละยี่สิบห้าบาทเองก็ปริมาณมันไม่เยอะหกกรัมใช้แป๊บเดียวนะคะก็ก็อย่างที่บอกอะมาสคาร่าพี่โอจะไม่ลงทุนเยอะเพราะว่า ใช้แป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็ทิ้งนะแล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นรุ่นที่ยาวเฉียว ก็คือ และที่ที่อีกอย่างสำคัญก็คือซื้อแล้วเขาบอกว่ามันมันสามารถกันน้ำไม่เลอะใต้ตาติดทนนานนะคะแล้วก็ต่อขนตาให้ยาว อืม ก็เลยซื้อ ตกอะไรยี่สิบห้าบาทเอง แต่ว่าจะไม่เปิดให้ดูนะเพราะว่า <laughs> ถ้าเปิดแล้วมันเหมือนกับ มันตั้งนาฬิกา นาฬิกาทรายมันจับเวลาแล้วคือเราเปิดออกมาครั้งหนึ่งเนี่ยมันจับเวลาแล้วคือต้องใช้ให้หมดภายในสามเดือนเพราะว่ามันจะหมดอายุเร็วนะคะมัสคาร่าส่วนอีกตัวนึงเป็นของชีเน่เหมือนกันตัวเนี้ยมันน่าพกพามากน่ารักเป็นอายไลเนอร์แล้วก็ เป็นมัสคาร่าแบบพกพา ปริมาณแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กหนึ่งมิลลิลิตรเอ่อที่สำคัญที่ที่ซื้อนะคะก็คือว่าเขาบอกว่ามันกันน้ำได้แต่ไม่รู้ว่า เอ่อจะใช้ดีหรือไม่ดีนะก็เราก็เอามาลองนะคะก็ เป็นแบบรุ่นมินินะ เอ่อคิดว่าเขาที่ถามถามมานะคะเขาบอกว่าอ่าไอ้ไอ้ของที่เอามาขายพวกนี้มันมันตกรุ่นไงคะเขาจะ เหมือนกับว่าเขาจะเอ่อเดือนหน้าเขาจะออกคอลเลคชันใหม่เขาก็จะขายอะไรที่ออกใหม่ก่อนแล้วตัวนี้เขาก็จะขายแบบโละโละขายอ่ะคือไม่อยากค้างอ่ะอะไรอย่างเงี้ย คิดว่านะ ส่วนอันนี้ อันละ เออลืมบอกไปอันนี้อันละยี่สิบห้าอันเล็กๆอย่างเงี้ยเป็นอายไลเนอร์กับมาสคาร่านะคะ ตัวนี้เป็นลิปกลอสลิปกลอสมีสีนะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลยดีกว่าลิปกลอสเพราะยังไงก็จะใช้อยู่แล้วไม่รู้ไม่รู้ว่ามีสีจริงหรือเปล่าถามเข้ามานะ อันเนี้ยอันละยี่สิบบาทมีหลายสีแต่ว่าพี่โอก็เลือกแค่สองสองสีมา มันก็มีสีอยู่นะ เดี๋ยวทาให้ดู อันนี้สีชมพูนะคะ เดี๋ยวหลอด ก๋วยเตี๋ยวหลอดมาขาย ตัวต่อมา ถ้าใครยังไม่เคยไปนะ คงไปไม่ทันแล้วมั้งสงสัยงานเขาจบแล้วมั้งเอาไว้ปีหน้าแล้วกันเนาะอันนี้เป็นสีส้ม กลิ่นมันหอมมากรู้สึกว่ามันจะเย็นๆนิดนึงนะ ยังไม่หมดอายุนะคะดูวันผลิตก็วันเพิ่งผลิตปีสิบเอ็ดนะ อ่าปีปีนี้ปีสองพันสิบสองนะก็เขาบอกว่าให้ใช้ให้หมดภายในสองปี ราคาเต็มมันเท่าไหร่เนี่ย เอ่อเท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว ถามมาเหมือนกันแหละแต่ลืม อันนี้น่าจะเป็นสี สีส้มนะคะ เห็นไหมสีส้ม มี shimmer นิดนึง แต่ไม่รู้ว่าตามเคาน์เตอร์เขาจะยังมีขายอยู่หรือเปล่านะ ลองเดินเดินไปดูนะคะ ตัวต่อมาก็เป็นอ่าตัวนี้เป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อ ป้องกันแสงแดดอ่ะ ครีมกันแดด ราคาเต็มเขาขายอยู่ร้อยเก้าห้านะ ไม่รู้ว่าเคาน์เตอร์เขายังขายอยู่หรือเปล่า เป็นรุ่นเอ่อจินนี่ชิคอะค่ะ เอ่อเขาบอกว่ามันเป็นเครื่องสำอางควบคุมนะ มันขึ้นชื่อตัวเริ่มเลย ก็เมื่อคืนก็ได้ทดลองที่ท้องแขนไว้คืนหนึ่งนะ ตอนเช้าก็มาใช้เลย รู้สึกชอบนะ คือว่ามันไม่ได้มันมาก อ่า มันให้ให้ความชุ่มชื้นตรง อ่า ตรงที่เราต้องการ อ่า ที่มันแห้งนะ ยูโซนของพี่โอมันจะแห้งนะคะ ก็ อ่า มันมี นอกจากจะเป็นครีมกันแดดแล้ว เอส พี เอฟ ยี่ เอ้ย สามสิบ พี เอ บวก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 สามตัวนะ ก็มันไม่ได้มันมาก มันพอดี มัน มันพอดีอะใช้แล้วชอบ คือ ทาแล้วมันไม่มีความวาวค่ะ มันซึมเข้าผิวเลย มันไม่ใช่เนื้อครีมนะ มันเหมือนกับ มันก็ไม่ใช่เนื้อโลชั่น หรือว่าเนื้อ เป็นเนื้อเจลแล้วกันนะ เปิดให้ดูเลยแล้วกันเนี่ย แต่มันเสียอย่างหนึ่งคือเวลาเปิดเข้ามาตอน ตอนที่ได้มามันเป็นอย่างนี้เลย มันไม่มีอะไรปิด มันมาอย่างนี้เลย มันไม่ใช่เนื้อครีมอะจะเรียกว่าอะไรดีอะใครเคยใช้บ้างรุ่นเนี้ย แต่พี่โอใช้แล้วชอบนะ เนี่ย เท่าไหร่รู้ไหมคะ สามสิบบาทเอง ยังไม่หมดอายุค่ะ มันซึมเข้าผิวเร็วมากๆเลยก็เลยชอบนะคะ แล้วก็ปกติครีมเอ่อรองพื้นสีขาวๆมันจะทำให้หน้าลอยวอกใช่ไหม แต่ตัวนี้มัน มันเป็นผิวจริงๆของเราอะพี่โอก็เลยชอบแล้วกลิ่นหอมมากๆ มันมีส่วนผสมของแตงกวาแล้วก็อะไรอีกอะดอกบัว เขาเรียกว่าบอกดอกบัว ตัวต่อมา เป็นของอันนี้ยังไม่ได้ลองใช้เลยของอ่า เป็นบัชออนอันละห้าสิบบาทนะคะ ปริมาณสาม สามกรัม เป็นแบบขนาดพกพา มีบัตรให้ด้วย แต่ว่าเขาให้มาก็คงจะไม่ได้ใช้บัตรเพราะมันเล็กอย่างนี้มันก็คงแบบ ทาแล้วมันคงจะไม่ไม่ค่อยสวยนะคะ มีกระจกตรงนี้ กระจกตรงนี้ อ่า มีหลายสี แต่พี่โอเลือกสีชมพู ทำสีให้ดู ไม่รู้ว่าสีมันจะติดทนนานหรือเปล่านะ ก็ เราไม่เคยใช้อะเคยใช้แต่แป้งที่ที่บอกว่าชอบนะคะ แต่ว่าพวกเอ่ออายแชโดว์พวกเอ่อ blush on ของเขาไม่เคยใช้ เป็นสีนี้ ข้อออกนิดนึง <laughs> แต่สีมันออกมาชัดมาก จิ้มจิ้มจิ้ม มันก็มี shimmer นิดนึงนะคะ อันต่อมาเป็นอายแชโดว์แล้วทีเนี้ย ก็อายแชโดว์จะปริมาณแค่ สองจุดหก กรัมนะคะ ราคาเต็มมันขายอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แต่ว่า ซื้อมาได้ในราคา ห้าสิบ บาท ยังไม่หมดอายุเหมือนกัน เวลาไปซื้อของพวกนี้ต้องดูวันหมดอายุด้วยนะคะ อันนี้วัน วันผลิตของเขาคือปีเดือน สิบสอง ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ก็ใช้ได้อีกนานอยู่ เอาสี เขียวกับสี ไม่รู้โทนอะไร สี อุ๊ย สีมันสวยอะ ออกส้มพีชๆนะคะ อันนี้สีเขียว แต่ว่ามันจะติดทนนานหรือเปล่า พี่โอไม่รู้ มันเป็นสินค้ามาจากโรงงานนะ เขาบอกว่าเป็นสินค้าที่ ขายในราคาโรงงานอะขายเหมือนขายส่งเลยอะไรประมาณนั้นอะ เดี๋ยวจะเอาฟองน้ำมีฟองน้ำแล้วก็มีกระจก เดี๋ยวจะเกลี่ยให้ดู กล้องมันเห็นไม่ค่อยชัดนะ <laughs> ทนทนดูไปก่อนนะ พี่โอกำลังเก็บตังค์ซื้อกล้องตัวใหม่อยู่ กล้องตัวนี้มันเป็นกล้องจากเว็บเว็บแคมนะคะ กล้องมันจะ มัน อันนี้เป็นสีออกส้มๆ สีเขียวก็ มันเขียวแบบไม่ได้เขียวเป๋อนะ ก็โอเคอยู่ ใช้พอใช้ได้นะคะ อ่า ตัวต่อมาก็เป็นอายแชโดว์เหมือนกัน แกะยากจังเลย เนี่ย อันนี้เป็นสีชมพูกับสีเทา มันดีอย่างมันจัดสีมาให้เราก็ไม่ต้องไปคิดมากเวลาทา <laughs> เวลาใช้กับฟองน้ำมันสีมันจะติดชัดกว่านะ อันนี้สีเทานะคะ ตัวต่อมาเป็น สีชมพู อ่ะ สีชมพูเหมือนกับว่าใช้สีอ่อนทาทั่วเปลือกตาแล้ว สีเข้มแล้วก็คัดเบ้าหรือไม่ก็ทาเป็นสีที่สอง เดี๋ยววันหลังมาแต่งให้ดูนะคะ ทีนี้อันต่อมาเป็นของ บี เอส ซี แล้วไม่ได้ซื้อเยอะนะ เพราะว่า เอ่อ ไปสองวันหมดไม่ถึงไม่ถึงพันเลยอะ รู้สึกว่าจะ เกือบเจ็ดร้อยอะค่ะ ของ บี เอส ซี ก็จะเป็น เอ่อ ตัวนี้เป็น เอ่อ cleansing สำหรับเช็ดเครื่องสำอาง แล้วเราก็ใช้นวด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 นะคะ ก็เหมือน เอ่อ cleansing ทั่วไปแหละ นวดนวดเสร็จแล้วก็เอาสำลีเช็ดออกปริมาณ เจ็ดสิบ กรัม ราคา ห้าสิบ บาท พี่โอเคยยังเห็น เคยเห็นเขาขายตามเคาน์เตอร์อยู่นะ รุ่นเนี้ย มองเห็นไหม เป็น เอ่อ cleansing cream honey V นะคะ honey V อืม ส่วนผสมของน้ำผึ้งคนขายก็บอกว่า ใช้ดีมากก็เลยลอง เออ ก็เลยลอง ลองลองดูเนาะ ตัวต่อมาเป็นอายแชโดว์ของ บี เอส ซี ที่เป็นรุ่นแบบเหมือนยีนนะคะ เอออันตัวเนี้ยเขาขายอยู่แปดสิบบาท เสียดายมาก คือไปวันแรกพี่โอไม่ซื้อมาหลายสี พอไปวันวันสุดท้ายที่เขาจะเก็บกำลังจะเก็บอะไปตอนเย็นด้วยนะ มันเหลือแค่สองสี อีกสีหนึ่งมันเป็นสีที่ไม่ค่อยสวยไม่ชอบนะ สีนี้มันเป็นสีออกเทาๆนะคะ เป็นเนื้อครีม เป็นครีมอายแชโดว์เขาบอกว่า อ่า ปริมาณน้อยมาก หนึ่งจุดสอง กรัม เขาบอกว่าให้ลงครีมตัวนี้ก่อน แล้ว แล้วเราก็ลงอายแชโดว์สี สีเทาตามมันจะได้สีที่ชัดเจนเนี่ย อย่างวันนี้พี่โอก็ใช้อยู่นะ สีมัน สีมันก็ สวยอะ คือลงตัวนี้ก่อน ลงแบบครีมก่อน แล้วก็ลงอายแชโดว์แบบฝุ่นตาม สีมันจะชัดแล้วก็สวยดู ทาออกมาแล้วดูเป็นผู้ดี ยังบอกไม่ถูก <laughs> เดี๋ยวจะเกลี่ยครีมเนื้อครีมมันจะ เห็นไหม สวยค่ะ ยอมรับว่าสวยจริงๆ ยังไงปีหน้าถ้าเขาจัดอีก ก็ไม่พลาดแน่นอน คือมันสวยมาก บี เอส ซี นะคะ คือถ้าวันไหนแบบอยากแต่งแบบสบายๆเบาๆ ก็ลงแบบครีมตัวเดียวก็ได้ มันมี shimmer นิดเดียวไม่เยอะ เป็นรุ่นเนี้ย แปดสิบบาท ปริมาณน้อยใช้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็คงหมดนะคะ ตัวต่อมาเป็นตัวสุดท้ายแล้วก็คือ เป็นลิปสีเนี้ย สีชมพู เป็นของ เอ็ม ที ไอ นะคะ เอ็ม ที ไอ ก็ใช้ดี พี่โอเคยใช้ของ อ่า มัสคาร่าสำหรับคิ้วอะของ เอ็ม ที ไอ อะ มันไม่แพงมากแล้วมันก็ใช้ดีนะคะ อันนี้ก็ แปดสิบบาทเหมือนกัน หนึ่งจุดสอง กรัมค่ะ สีมันชัดแล้วก็สวยจริงๆ แล้วอันนี้ไปวันสุดท้ายก็ไปไม่ทันเขาอีก ก็ ซื้อได้แค่อันเดียว อีกสีเดียวมันเป็นสีแดงแบบสีแดงแบบดูแก่เกินไป ซึ่ง ไม่เหมาะ พี่โอยังไม่ได้แก่ขนาดนั้น ก็เลย เอาสีนี้มา น่าเสียดายที่ไปวันแรกไม่ซื้อ ก็มันปริมาณมันก็ หนึ่งจุดสอง กรัมเหมือนกัน ใช้แป๊บเดียวก็หมด ก็เพิ่งผลิตเมื่อปีเดือนหก สองพันสิบเอ็ด นะคะ ปีนี้ปี สองพันสิบสอง ก็คงใช้ได้อีก สองสาม ปีนะคะ ก็ อันนี้เปิดมัน มันเปิด ตอนแรกเปิดไม่เป็น นึกว่ามันเปิดอย่างนี้ มันไม่ใช่ มันเหมือนกับว่ามันจับอย่างนี้ แล้วมันก็ เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย ของ เอ็ม ที ไอ สีมันสวยเลย นี่พี่โอทาตั้งแต่เช้าอ่ะ ตื่นเช้ามา เจ็ดโมงอาบน้ำแต่งตัวแต่งตัว แล้วก็กินข้าวไปสองมื้อ เช้ากลางวันมันก็ยังติดอยู่เหมือนเดิม คือติดทนนานมาก ราคาเต็มเขาขายอยู่ที่ มันมีราคาเต็มอยู่นะ ร้อย ร้อยยี่สิบห้า มาขาย แปดสิบบาทนะคะ จริงๆอ่ะมันมี palette ใหญ่ๆแบบ อันใหญ่ครบเซตอยู่ในนั้นอ่ะแต่ว่า รู้สึกว่าตัวเองมีเยอะแล้วก็เกินความจำเป็นก็เลยไม่ซื้อก็เลยซื้อแบบพวกนี้มาลองดูแล้วกันเนาะแล้วก็หมดแล้วค่ะไม่มีอะไรแล้วงานสหพัฒน์แฟร์นะคะ ก็ คงจะไม่ซื้ออะไรอีกนานเพราะว่ามีเยอะแล้วที่ซื้อมาก็จะเอาไปฝากแม่ฝาก ญาติๆนะคะอ๋อแล้วมีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ก็คือตัวเนี้ยค่ะจริงๆแล้วอ่ะ เออ เป็นมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกาวติดตาสองชั้นนะคะจริงๆพี่โอก็มีตาสองชั้นอยู่แล้วล่ะเนื่องจากว่าตัวเองเป็นคนตาที่ เอ่อชั้นไม่เท่ากันน่ะเป็นคนตาตกตามอายุตามวัยนะคะก็ สามารถใช้ตัวนี้ได้นะก็ลองแล้วเอ้ยมัน work มันโอเคมันได้ผลนะสาวๆที่เป็นตาอมวยที่ไม่มีชั้นก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ซื้อที่ร้านไดโซนะคะราคาหกสิบบาทเองมันมี สองแบบ แต่ว่าตัวนี้มันจะผสมว่านหางจระเข้เข้าไปมันจะเหมือนกับว่าอ่อนโยนกับตานะคะก็เลยซื้อรุ่นนี้มาหกสิบบาทเองก็ ใครเป็นสาวหมวยก็ลองซื้ออันนี้มาทำตาสองชั้นดูนะ คนที่ตาไม่เท่ากันหรือหนังตาตกอย่างอย่างพี่โอ๋อะหนังตาตกข้างเดียวก็สามารถใช้ได้เดี๋ยวนี่จะเปิดให้ดูเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยเหมือน liquid eyeliner เพียงแต่ว่ามันเป็นสีใสๆใสอย่างนี้เลยล่ะเวลาทาก็ทาตามรอย รอยให้มันขึ้นอย่างเงี้ย ตามรอย ถ้าตาตกเราก็ทา เลยตรงชั้นตาขึ้นมามันตามันจะได้ดูเท่ากันแล้วก็ใช้ตัวเนี้ย มันจะมีตัวนี้มาด้วยสำหรับใครที่ยังไม่เคยทำนะ <laughs> ก็ใช้ตัวเนี้ยกดไว้สักพักหนึ่งพอมันแห้งมันก็ตาเราก็จะเท่ากันซึ่งมัน work มากก็ ใช้มาสองครั้งก็มีอะไรดีๆก็อยากบอกอยากแชร์อยากแนะนำนะคะเอ่อก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะใครใครไปงานสหสหพัฒน์ แฟร์มานะคะก็ มาแบ่งปันมา พูดคุยกันได้นะคะก็บอกหน่อยว่าซื้ออะไรมาถูกกว่าพี่โอหรือว่าซื้ออะไรมาอะไรน่าซื้ออะไรอย่างนี้เนาะก็ขอบคุณนะคะที่ดูกันจนจบจนจบเนาะ เอาไว้คราวหน้าเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายนะ